จากมุมสูงพี่น้องอยู่เฮือนน้องน้อยปานิดา กราบสบายดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านบ่สุมองสุบอน มื้อนี้มาพบมาพอก็ซ่องแม่ขิงคำบ้านนาต่อคลิปซองพี่น้อง ใส่น้องน้อยปานิดาร้องเพลงสู่ เอฟ ซี ฟัง โอ้โหสิร้องเพลงหยังรุ่นนำกันพี่น้องจ้าสิม่วนสิมันสำใดพี่น้องสิจวดสำใด
ถ่ายกันไปทางขางหน่อย เอา สบายดี
มื้อนี้พอสิร้องเพลงแบบประกอบดนตรี ตู้กับตู้ข้างๆ เอ็ม พี สาม ไม่กับบ่มี
ไม่ไม่ตาย
ตู้เพิ่นกะ
ซอยเลย
ไม่สิร้องเพลง เพลงหยังอะนี่
สถานะหมอลำเด้อ มอสมอเป็นยาลำ
โอ้จวดจวดนำกันพี่น้อง
สาวหมอลำเหมือนคนมีกรรมตามมา มีเพื่อนก็คือน้ำตา ว่าที่ไม่อยากก็บอกเห็นใจ เป็นศิลปิน ฝากชีวิตไว้กับไม่ ดิ้นรนลำบากยากไร นั่งไปนอนไป กับรถหมอลำ
ขออภัยนะพี่น้องบ่มีไม้ถ้ามีไม้สิมันกว่านี้ พี่สาวเพิ่นก็สิภูมิใจแฮงเห็นสุด ขอบคุณพี่สาวหลายๆเด้อสุดงามแฮงเด้
แม่ไอรับบ่ได้ ลูกสะใภ้เต้นกินลามกิน ศักดิ์ศรีต้อยต่ำจำดิน เพิ่นตัดสินบ่มีค่าพอ แห่งคิดแห่งเหงา อุกอังเอาหัวใจเด้นอ สายปานหักขาดคอลอมีแต่ความท้อกับชีวิตรายวัน
ให้รางวัลพี่สาวเพิ่น
เมื่อได้โซกเข้าข้างศรัทธาจ้างรายได้พอมี ได้ยืนอยู่บนเวทีลำใส่ดนตรีส่งเสียงขับขาน บางวันกล้ำเกือนเห็น คณะอื่นเพื่อนขี่รถผ่าน ความรู้สึกเยือกเย็นสถาน น้ำตาไหลผ่านผ่านซอกหัวใจ สถาน สถานะหมอลำมันก็พอสำนี ออกหน้าเวทีใส่มงกุฎเมื่อนางสาวไทย เข้าหลังเวทีหาตีนแต่เคอไปยืมเกิบโมใส ใต้ห่านคือมองอาศัยหลบมุมพักใจก่อนไปยิ้มส่งแฟน ก็ขาดสะบันหน้าที่การงานก็ยังเลื่อนลอย ชีวิตมีแต่การรอคอยใจดวงน้อยต้องพึ่งพาเสียงแคน ออกหน้าเวทีปัญหาโจมตีพออยากจะอ่อนสินแลน
อ่ะจอดจอด <laughs>
มือใดหัวใจอกอังแคนจำก่อนบ่แม่นต้องขออภัย
นี่นักแสดงตัวจริงนะคะ บัดขึ้นเวทีนะ สิพาพี่สาวถ้ามีโอกาสสิพาพี่สาวไปเบิ่งตอนน้องใส่สุดนี่ขึ้นเวทีพี่น้องถ้ามีงาน ถ้าเนาะว่าได้แบบว่าเครื่องประดับแบบว่าน้อยหนึ่ง เครื่องประดับกับบ่มีดอกพี่น้อง อันแน่ เลิศค่ะ
สถานะหมอลำมันก็พอสำนี ออกหน้าเวทีใส่วงกุฎเมื่อนางสาวไทย เข้าหลังเวทีพาที่อินแต่เคอไปยืมเกิบโมใส ใต้ห่านคือมองอาศัยหลบมุมพักใจก่อนไปยิ้มส่งแฟน ก็ขาดสะบันหน้าที่การงานก็ยังเลื่อนลอย
เฮ้เราดีใจพี่น้อง
ชีวิตมีแต่การรอคอยใจดวงน้อยต้องพึ่งพาเสียงแคน ออกหน้าเวทีปัญหาโจมตีพออยากจะอ่อนสิแลน มือใดหัวใจอกอ่างแคนจำก่อนบ่แม่นต้องขออภัย
ใส่ใส่รองเท้าสียองยองจักหน่อยเนาะ รองเท้ากับบ่มีพี่น้อง <laughs> โอเคพี่น้องถ้าพังถ้าเบิ่งอีกสุดหนึ่งพี่น้องรุ่นสุดไปเปลี่ยนสุดไปเปลี่ยนสุดให้พี่สาวเพิ่นเบิ่งอีกสุดหนึ่ง เอามาพังล่ำนำกันพี่น้องมานี่ พังอัน พังเพลงอันเนี้ยก็ ล่ำล่ำล่ำไปแล้วเนาะเอาพังหมอลำ
ลามาบัดนี้ละแม่เอ๋ยแม่ นางขออันธุรีนอมต่างถูบเทียนทอง ขออยู่มือทั้งสองกราบเข้ามาหา ท่าน ขอความสุขสำราญ อาภิบาลสบายทั่วละมวลแฟนแฟนน้อยใหญ่ แล้วแม่เอ๋ยแม่ สาวบางอ่อน สาวบางอ่อนนำความสุขมามอบให้ขอเสิญได้ทัศนา ปีนี้พวงสิเปิดมันฟ้ามาอีกไหมในวงการ ลำนิทานเด็กดีเป็นแกนการเสนอ ทาน เอาผลงานมาตอนขอแฟนแฟนอย่าเฝ้าเบื่อ โอ้ยแน่นอน แล้วแม่เอ๋ยแม่ บอนได้สวยอย่าเฝ้าตี บอนได้ดีอย่าเฝ้าย่องให้คอยจ้องท่าเบิ่งไป แม่บองอ่อน แม่บองอ่อนขอไปทาดหับใส่ ไปจนทั่วสะพองใด สิบ่ไหลลือแฟนผู้ที่มาคอยจ้อง ขอให้เสียวงหน่อย วงการสร้างขึ้นใหม่ ให้ถึกใจน้อพี่น้องสถาจาง หัวใจเงินสถาเจ้า หัวใจเงินโอ้ยแน่นอ โอ้ยนาโหโอ้โหโอ้ยละนา
เออ
พี่น้องเอ๋ย น้ำของขาหน้าลี่นั่นเป็นซื้อ ข้าน้อยเองก็มีซ ชื่อว่านาลี มีอ้ายก็คือชื่อว่าสีพร เกิดได้ใหญ่มาบ่เคยเห็นหน้าพ่อจักเทื่อ บ้า มื้อนี้ได้โอกาสสิไปหาแม่เบิ่งก่อนนะ สิไปถามแม่ว่าพ่อของนาลีนั่นแม่นผู้ใด
เออเฮอ จวดจวดพี่น้อง
คันว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าน้องน้อยปณิดากะ เป็นนักร้องน้องใหม่เนาะพวมฝึกแอบ แล้วก็ขอฝากเนื้อฝากตัวหน่อยเด้อซอยเชียร์ซอยให้กำลังใจน้องน้อยปณิดาเนาะ ให้โด่งดังได้คือจังเขา
โดย กาขอขอบคุญขอบคุณเนาะ
และก็ขอขอบใจนำผู้ใหญ่ใจดีเนาะที่ฝากสูตรมาให้น้องน้อยปณิดาเด้อขอบใจหลายๆ และก็ขอให้อยู่ดีมีแฮง ร่ำๆรวยๆเด้อ คิด สิ่งใดก็ขอให้สมดังปรารถนาเด้อ
โดยสาธุนะพี่น้อง ก็ขอขอบคุณขอบคุณพี่สาวใจดีอีกครั้งนะพี่น้องขอบคุณแล้วขอบคุณอีกเพราะว่ายังดีใจแห้งสุดนี่น่าก็ใส่เลิศค่ะ
โดย
โอ้โหเห็นแล้วก็ดีใจภูมิใจนำพี่น้อง
ภูมิใจหลาย
เนาะบ่คิดว่าฝันว่าสิได้สูตรพี่น้อง
โดย ฟังมันได้
โอ้ยค่ะว่า อันอยากได้สูตรให้น้องแน่ แต่นี่ก็เป็นสูตรแบบว่า สูตรเนี้ยก็
สุดคน
เล่นคอนเสิร์ต
ขึ้นคอนเสิร์ต
คอนเสิร์ต
แต่อยากได้สูตรหมอลำเด้อแต่ว่าน้องน้อยปณิดากะขอนำผู้ใหญ่ใจดีเนาะแบบ
ที่เมตตาเนาะ
พวกแบบ สูตรหมอลำแล้วก็วงกูดแบบพวกตั้งเครื่องประดับอิหยังแบบเกิบบอเกิบสูงๆอิหยังประมาณนี้
รองเท้ายังบ่มี
แม่นรองเท้า
ใช้รองเท้าใส่ <laughs> ขึ้นเวทีบ่ได้ใส่รองเท้าเลยเนาะ
อ๋อ รองเท้านะบ่
มีอยู่บ่
ได้เลยแต่ว่ามันอยากน้อยกว่า
รองเท้ามีอยู่คู่หนึ่งบ่ใส่ขึ้นเวที
แม่นมีอยู่คู่หนึ่ง
กาผู้ใหญ่ใจดีเนาะพี่น้องเมตตาน้องกาติดต่อแม่คิงข้ามบ้านหน้าหรือติดต่อคนอื่นก็ได้พี่น้องผ่านทางใดก็ได้ช่องทางหลายๆ
โดย
กา เฟซบุ๊ก ทางของแม่คิงคำกา ชื่อว่าแม่น้องคิงคำเด้อพี่น้องติดต่อแอดเฟซถ้าอยากซอยเหลือ
โดย
ครอบครัวน้องน้อยปณิดาเนาะแบบว่า ทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องที่พี่น้องมอบให้เป็นแนวใดก็ขอน้อมรับเบิดเนาะ
โดย
ทุกประการพี่น้องกา อะไรพี่น้องเฮากะสีลาปิดคลิปแล้วพี่น้องพบกันคลิปหน้า ดีใจน้ำเพิ่นได้สุดงาม
โดย
ขอบคุณพี่สาวหลายๆเด้อ
โดย <laughs> ขอบใจหลายๆเนาะสำหรับสูตรขอบใจอีกครั้งหนึ่งเด้อ
<laughs> อำลาพาจาก
อาลาพาจากเด้อบาย